ครับวันนี้เข้าสู่รายการ
ครับ
วิวาห์สีความคิดในเบรกที่สอง ในเบรกนี้ผมจะให้ทุกท่าน
ที่สอง
ตอบเกี่ยวกับสถานการณ์ ย้ำนะ ให้ตอบคำถามที่ผมจะถาม หากใครตอบได้ รับรางวัลไปเลย
เออเดี๋ยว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 ก่อนครับรายการนี้รายการนี้เกมโชว์เหรอ
รางวัล อ่า ที่จริงอะไม่มีรางวัลหรอกเฮ้ยที่จริงไม่มี
เอิมเดี๋ยวครับท่านประธานครับผมขอแทรกอย่างหนึ่งครับ
อ่า
สีแดงกับ สีแดงกับสีส้ม เอ่อ คือเขาอยู่เขา เขาเปลี่ยนไปนะ สีแดงนี่ใครมาแทนครับเนี่ย
สีแดงรู้สึกว่า โอ้เยส
อ้าวแล้วตอนนี้
ได้ครับ
แล้วตอนนี้โกเยสไปไหนแล้วล่ะ
ผมอยู่นี่
อ้าวโกเยสสวัสดี โอ้
สวัสดีครับผมผมกอที่ครับผม
เออ แล้ว iPhone อ่ะ
เออผมอยู่นี่ครับผม
เออ
ความจริงอะสีแดงคือน้องพลแต่ว่าโคเยสน่ะมาแทนเพราะว่าน้องคนอะออกไปดูหนังอะไรก็ไม่รู้
นะฮะ บิดประชุมตึงๆฮะนวพลนะฮะ เดี๋ยวแบนสองร้อยปี
เออ อ่า แล้วบอส
เอ้ยไม่มีสิทธิ์ครับ
บอสอยู่สีอะไรอะ
เอ่ออยู่อยู่สีฟ้าครับท่าน
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเปิดข้อมูลก่อนกติกาง่ายมาก ก่อนอื่นผมจะถามผมจะถามคำถามก่อน จากนั้น ผมจะให้ทุกคน พิมพ์หมายเลขหนึ่ง ในช่องแชท ถ้าหากกด
ในในช่องเชฟเหรอฮะ
แชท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 อัดรายการ ถ้าหากใครกดก่อนคนนั้นมีสิทธิ์โตโอเคคำ สมชาย ย้ำว่าสมชาย ทะเลาะกับ สมหญิง แล้วเขาต้องใช้วิธีใด ที่จะสันติวิธีและไม่ใช้ความรุนแรงโอเคครับพิมพ์ได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลิกกันนะ พิมพ์เลขหนึ่งเตรียมไว้ก่อน
ผมผมขอผมขอผมขอใช้คำว่าผมขอตอบนะคะเพราะว่า แชทมันบัสมันเปิดไม่ได้
อ๋อโอเคอันนี้ผมเข้าใจ
อืม
โอเคครับเตรียมพิมพ์เลขหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมไปเตรียมเดี๋ยวผมพิมพ์โจทย์ย่อ
ตอบว่ายังไงนะ
สมชาย ทะเลาะกับสมหญิงอ่ะประมาณนั้น
เอิ่มขอนี้ขออนุญาตครับขออนุญาตครับตอนนี้
อ้าว สีเขียวมาแล้วสีเขียว
สีเขียวทำไมมันสาย
ปาวานรีบมาเลยสีเขียวกำลังขาดแกอยู่
โอ้
มาแล้วครับผม
อ่าโอเคครับ
ไม่ ยังไม่เริ่มใช่ไหมยังไม่เริ่มใช่ไหม
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
เริ่มไปแล้ว
โอเคครับ
ไม่ว่ากัน มา
โอเคครับ
ผมขอใช้คำว่าผมขอตอบเพราะว่า ใช้มันมาเฉพาะผมนะคนหนึ่งใช้หมายเลขหนึ่งโอเค
โอเคโอเคครับเออแล้วโกเยสใช้ได้ไหม
ส่วน
น่าจะได้มั้ง
อ่าโอเค
ไม่รู้
ก่อนอื่น ในเมื่อปาวานมาสายงั้นปาวานตอบคำถามข้อนี้เลย
ปาวานแมนสองร้อยปี
ตอบคำถาม
เอ้ยบอส
อะไรของแก
หยอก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 
คำถามว่า
สมชายกับสมหญิงทะเลาะกันได้ไง
เอ้ยเดี๋ยวเราอย่าเพิ่ง
เออ
ห้ามแอบดูห้ามแอบดู คำถามคือสมชายกับสมหญิงทะเลาะกัน แล้วเขาจะทำยังไง เพื่อให้เขากลับมาคืนดีโดยโจทย์จะกำหนดว่า ทำยังไงก็ได้ให้เป็นสันติวิธีและไม่ใช้ความรุนแรงเลย โอเคครับทุกคนครับพิมพ์เลขหนึ่งเตรียมตัวไว้เลยครับ
ฮะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนลืมไปว่าเรา
ฮะคำคำถามอะไรนะ
โอเคคำ เดี๋ยวนะลืมไปว่าให้ประวัติตอบ
คำถามเหรอโอเค
คำคำถามคือสมชายและสมหญิงทะเลาะกัน แล้วจะทำยังไง ให้สมชายกับสมหญิง กลับมาคืนดีกัน
เออเออ
โดยไม่ให้ใช้ความรุนแรง
เราเราต้องไปบอกหยุดหรือเปล่า ก็
เฮ้ยยังยัง
แล้วเอ้าเรา
ยังอย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งตอบกดเลขหนึ่งก่อน
อ่าใช่กดเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งก่อนในช่องแชท
หมายเลขหนึ่ง
โอเคเตรียมตัวกดนะเอ้ยอย่าเพิ่ง
ยังรีบไปไหนล่ะ
นี่เหรอไอ้ปานเปา
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโจทย์ข้อนี้สามข้อโอเคข้อแรกเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะให้ทุกคน กดเลขหนึ่งแล้วก็พิมพ์ค้างไว้นะอย่าเพิ่งกดส่ง พร้อมนะ ปาวาน
ยัง
วานตา เฮ้ย
ขอปิดแล้วไป
ไอ้
ให้กด
ดู
นี่นี่
อีกแล้วเนี่ย ให้คนอื่นกดทำไมเนี่ย
โอ้ยก็บอกแล้วไงว่าอย่าพึ่งคืออย่าพึ่ง
อย่าพึ่ง
ฟังนี่
เอ อ
ฟังอยู่แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรอ่
อย่าพึ ง
เดี๋ยวผมรออาจจะเล่าลงไปเลยเนี่ย อ่าโอเคโอเคทุกคน
เดี๋ยวตัวเนี้ยมันจะหลุดนะครับผมเพราะว่าฟันสีแดงน่ะมันหลุดง่าย
โอเคเดี๋ยว โอเคครับ เดี๋ยวทุกคนพิมพ์ได้หนึ่ง พิมพ์ได้ดีกันนะอย่าเพิ่งกดส่ง พร้อมนะ จันทบุรีเอ้ยสามสอง สาม สามสองหนึ่งเริ่ม
โอ้โหสภาพเมืองไทย
มาอยู่ดี โอเคคนในดีครับ
ไอโฟนไอโฟน
ไม่ใช่
เออ
ผม
โอเคคนอ่าผมอ่านตามชื่อคนในดี
เอา ผมกดก่อนครับ
คนในดีมันไม่ใช่ใครหรอกครับ
มันคืออะไร
ไม่ใช่ไอโฟนไอไอ
มันมันคือคนแปลกหน้าครับ
ไอโฟนกดก่อนไม่เดี๋ยวผมใช้คนนายดีในการกดครับ
อ๋อโอเค
อ่าโอเค อืมอันนี้ไม่นะ
เองครับ
อันนี้ไม่นะเพราะว่าก่อน
อืม
คนในดี
ครับผม
มีสิทธิ์ตอบ
อ้าว
อ้าวเดี๋ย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 วนะครับเดี๋ยวนะครับ
จบเลย ผมไม่ใช่หรอไม่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวลืมลืม
เออ
เดี๋ยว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 ครับเดี๋ยวครับเอ่อท่านท่านประธานสีฟ้าครับคือ
ไอ้คน
คือ สิทธิ์ต้องเป็นของสีส้มก่อนนะครับ
เออ
อ๋อสีส้มใช่ครับ
จริงลืมไปสนิทเลยงั้น ไอโฟนตอบมาได้เลยครับ
เอาตรงๆนะการทะเลาะกันเนี่ยระหว่างสมหญิงกับชมสมชัยเนี่ยผมว่าสมชัยอ่ะน่าจะเริ่มต้นก่อนฉะนั้นสมชัยก็ต้องควรขอโทษสมหญิง
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
คือถ้าคือถ้า
โจทย์ เดี๋ยวขอเรียกกันนะ คือแบบพอดีผมไปหาจากโจทย์คือโจทย์มันไม่ได้ระบุว่าใครเป็นคนเริ่มก่อน
เออ
แต่ผมแต่ผมแต่ผมจะสาติวิธีนะ
จริง จริงโอน
อ่า
คือมันต้องคือมันต้อง
อันนี้อคติวิธีมั้ง
คือมันต้องมีฝ่ายหนึ่งน่ะที่ต้องขอโทษโดยเฉพาะฝ่ายสมชายอ่ะ อืมคือว่า อาจจะเป็นคน ทำผู้หญิงก่อน ซึ่งเอาตรงๆนะ ถ้าทำผู้หญิงก่อนเนี่ย ก่อนที่จะทำใส่กระโปรงด้วยครับผมครับ
อืมคำถามของคำถามของไอโฟนนี่ก็ดีอยู่นะเอ้ยคำตอบโอเค
คำตอบคำตอบครับคำตอบ
ครับผมขอบคุณมากครับก้าวหน้าจุดจุดจุด
อืม คำ คำคำตอบอืม เดี๋ยวเราถูกต้องขอปิดการประชุม นะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
จบรายการครับสวัสดีครับ
สาม